สวิฟนะคะ เลียนแบบมินิมาเอาใจสายประหยัดงบมากๆเลย วันนี้อยู่กับรถอะไรจ๊ะพี่วาย
วันนี้นะคะเอาสวิฟเกียร์ออโต้ปีสิบเก้านะลูกค้ามาให้ได้ชมกันคันนี้บอกเลยสวยมาก
ราคาค่าตัวอยู่ที่
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
โอเค ซื้อสดก็ได้นะคะ ซื้อผ่อนก็เอาไปเลยส่วนลดจุกๆ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ตลอดสัญญาก็เอาไปผ่อนเบาๆอยู่ที่
หกพันหกร้อย บาท ราคานี้ฟรีดาวน์อยากผ่อนถูกกว่านี้ดาวเพิ่มจ้า
ครับผม ถูกต้องแล้วไปดูรถเลยจ้า
คันนี้นะคะลูกค้ากระจังหน้าสวยๆ ตาไฟใสๆเลยนะคะล้อแม็กจัดมาให้แล้วที่ อี สามสิบเจ็ด นะ
เออ สวยๆแบบนี้ อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้ได้
คิ้วกันโซคิ้วกันศาสตร์โอ้ยรถไฟมา
อ้อรถไฟ
เป็นไงมาเอาบรรยากาศนะคะ มาเอาบรรยากาศเอ
เออ
อ
สวยๆ
ตื่นเต้นกับรถไฟ
คันนี้ไม่เจ็ดหมื่นนะลูกค้านะพวงมาลัยมันตินะคะ มีฟังก์ชันวิทยุนะลูกค้า
เปิดไว้อย่างนี้เดี๋ยวแบตหมด
แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าเด้ออ่ะเม็ดอาร์ก็สวยๆเลยนะคะ อ่ะไม่เคยเฉี่ยวชนพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะ
กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งระบบนะจ๊ะ ข้างหลังก็เป็นห้าประตูแบบนี้เบาะพับลงได้นะ น็อตก็เดิมๆนะจ๊ะ ไม่มีแกะเลยครับผม
เออ
โอเคสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจอยากซื้ออยากจับอยากจองเดี๋ยวให้พี่วายฝากช่องทางให้จ้า
เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่าง ทักมาโทรมา
ต่างจังหวัดไม่ต้องมา
บริการทำสัญญาถึงที่
ส่งรถให้ฟรีถึงบ้าน
รับรถแน่นอน
แก้ว